สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่4เมษายน2564เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนหลักสบเบ279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นลายพิมพ์ราคาทางไลน์เป็นลายพิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวย3ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทดูได้4สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่4เมษายน2564เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ก็ยังคงเป็นมวยไทย7สีล้วนๆอยู่นะครับสำหรับไฮไลท์ในวันนี้ก็น่าจะเป็นคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท140 ปอนด์เวทีช่อง7สีนะครับสำหรับมวยไทย7สีนะครับก็ยังคงชกในระบบปิดเหมือนเช่นเดิมนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับยังไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแฟนมวยก็เปิดทีวีทาง จอบ้านท่านนะครับรับชมได้เพียงช่องทางเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1นี่เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่านายาปากวิวขอนแก่นนะครับพิกัดก็คือ121 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงเดโชเล็กนี่นักชกวัย18 ปีนะครับจากจังหวัดสงขลานะครับเดิมทีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ปอบริลักษ์นะครับโดยมีคุณประสงค์บริลักษ์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาเก็บตัวแล้วก็ ทำน้ำหนักต่อที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับอยู่ในความดูแลของเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชาสุวรรณนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวเลยนะครับเข่าอาชีพเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับเปิดเกมเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีบู๊สู้ดุดันเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเดโชเล็กก็มีชนะคะแนนมังกรหยก TN มวยไทยที่ช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนปราบพิภพเอราวัณที่ช่อง7สีล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับฉลามเสือนายกเอท่าสาราที่ช่อง7สีนะครับแล้วก็ตกรอบมวยรอบปูนเสือครั้งที่20ที่ผ่านมานะครับเดโชเล็กนี่ก็ถ้ายังจำกันได้นะครับเคยเข้าร่วมชิงชัยนะครับในมวยรอบปูนเสือครั้งที่20ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าไปไม่ถึงดวงดาวนะครับตกรอบ8คนสุดท้ายนะครับ 3 ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเดโชเล็กก็มีชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวนี่นักชกวัย 19 ปีนะครับจากจังหวัดขอนแก่นเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบูมเด็กเซียนนะครับโดยมีบูมเด็กเซียนนะครับอภิปัตเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นคนจัดการเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเพศจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเตะนำปั้มตามในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันเหมือนกันนะครับนอกได้ในดีนะครับส่วนทางด้านฝ่าย3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนสิงหาเล็กสอโชคมีชัยที่อตก3แพ้คะแนนราชเดช TN มวยไทยที่อตก3ล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4โพสีสิทธิ์แก้วประพลที่เวทีลุมพินี3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอยู่ซันโบยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับที่ฟอร์มดูดีกว่านะครับวงนอกก็อาวุธดูรวดเร็วกว่าด้วยนะครับวงนอก อาวุธเร็วกว่าชิงทำก่อนต้นๆนี่นำไปก่อนนะครับทำได้ดีกว่าแน่นอนครับวงนอกแต่วงในนี่น่าจะเป็นแดนของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดโชเล็กเพราะว่าเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวงนอกดูเป็นรองนะครับต้นๆนี่ผมมองว่าทางด้านซันโวนะครับชิงจังหวะทำก่อนอาวุธดูเร็วกว่าอาวุธชกยากจุกจิกด้วยนะครับอาวุธดูเร็วกว่านะครับเชิงชกฉลาดนะครับผมมองว่าต้นๆออกนำไปก่อนนะครับร่างกายก็น่าจะดูได้เปรียบด้วยเพราะว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับชิงทำก่อนนะครับไม่ปะทะวงในมากนะครับไปปลายนะครับเก็บกันอาวุธดีๆนะครับประคองเกมมีโต้มีเถียงสุดท้ายผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเดโชเล็กปอบริลักษ์ไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียน ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเมืองลบสอสละชีพนะครับหรือว่าเจ้าอิทธิพลนะครับวอยืนยงส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับหรือว่าซินบีมวยไทยพิกัด119 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมืองลบนี่นักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดหนองคายนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสละชีพจังหวัดลพบุรีนะครับโดยมีนายกด้งนะครับนายกจำเริญสละชีพนะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีประธานววรคำรอดนะครับให้การสนับสนุนอัดฉีดก่อนชกนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทเปิดเกมนะครับเข่าในเหนียวนะครับ เตะนำปั้มตามนะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับบูสู้ดุดันนอกได้ในดีนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเมืองลบนะครับก็มีแพ้คะแนนเมืองสยามคูต้อมบัวขาวที่อตก3นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรซีด้ากบวัสดุพันภูเก็ตที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดนะครับสะดุดแพ้คะแนนให้กับยอดพลันชัยที่อตก3 3ฟอร์มหลังนี่ ชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับฟอร์มถือว่ายังมีสะดุดอยู่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับประตักเพชรนี่นักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองนะครับโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับสมนึกพัฒบุรีเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเซียนเอกเมืองนนท์นะครับให้การสนับสนุนแล้วก็อัดฉีดก่อนชกนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเพศจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับตีนซ้ายหน้าแรงนะครับในคล้องรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับเป็นมวยประเภททั้ง มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยครบเครื่องเลย3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินประตักเพชรนะครับก็มีแพ้คะแนนวัชรพล PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีลุมพินี แพ้คะแนนบุญชนะนายกเอท่าสาลาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปปีหนึ่งหายไปประมาณเป็นเกือบปีนะครับ กลับมาไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านลุงเพชรเจริญที่อตก3 3ฟอร์มหลังนี้แพ้2แล้วก็ชนะ1นะครับ คู่นี้เป็นนอกกับในอีก1คู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงเมืองลบนี่ต้องบอกว่าเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกนี่ดูว่าอาวุธเร็วกว่านะครับต้นๆนี่ออกนำไปก่อนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินประตักเพชรเพราะว่าอาวุธวงนอกดูเร็วกว่านะครับปลายๆนี่เก็บกันอาวุธดีๆนะครับมีโต้มีเถียงประคองเกมไปเรื่อยๆผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเมืองลบสอสละชีพไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับประตักเพชร VK เขาใหญ่ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพนะครับพิกัดก็คือ127 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าเสือใหญ่นี่นักชกวัย 21 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับโดยมีสารวัตรเชษฐ์นะครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับอาวุธหลากหลายเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับในคล้องรัดมัดตีนะครับมีลูกอาวุธมวยไทยสวยงามนะครับลูกกระโดดสลับเข่าลอย2ชั้นนี่ทำได้ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีเลยนะครับแล้วก็น็อกคู่ต่อสู้มาแล้วหลายคนด้วยนะครับที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยลูกสวยงามนั่นก็คือลูกเข่าลอย2ชั้นนะครับน็อกคู่ต่อสู้มาหลายรายแล้วนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหลากหลายเลยแล้วก็มีท่ายากที่นักมวยหลายคนทำไม่ได้นะครับโดย ลูกสลับเข่าลอย2ชั้นนี่ทางด้านเจ้าเสือใหญ่ทำได้ดีแล้วก็น็อกคู่ต่อสู้มาหลายไฟแล้วด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าเสือใหญ่มีชนะน็อกยก4ตรงทรัพย์สอสละชีพที่อตก3ชนะน็อกยก2นะครับโดมพลันชัยที่ช่อง74นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนกาก้ายูฟ่า SCR แปะมินบุรีที่อตก3 3ฟอร์มหลังนี่ชนะ3ไฟเลยนะครับเป็นการน็อกเอาท์ถึง2ไฟด้วยนะครับ6ไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงเจ้าเสือใหญ่นี่ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะรวดทั้ง6ไฟเลยต้องบอกว่าช่วงนี้ร่างกายดูดีมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชัดชัยนะครับนักชกวัย 23 ปีนะครับจากนครศรีธรรมราชเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีทางด้านสอนดำเกียรติสมานชัยสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับอดีตดีกรีนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับดีกรีนี้แชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับรุ่น 122 ปอนด์มีที่ช่อง7สีนี่แห่งนี้เลยนะครับดีกรีนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยอาวุธ หลากหลายนะครับเตะนำปั้มตามนะครับในล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับคล้องวงในนี่ดูแล้วคล้องได้สวยงามแล้วก็เหนียวแน่นมากเลยนะครับวงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวาเตะนำแล้วก็เข้าไปปั้มตามนะครับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชัดชัยนะครับก็มีชนะคะแนนฉมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่ช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนให้กับเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์ที่ธนกรสเตเดียมนะครับล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนมรกตกอรุ่งธนเกียรติที่เวทีบัวลังสิต3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ดูจะได้เปรียบนะครับเพราะว่า6ไฟสุดท้ายนี่ชนะรวดทั้ง6ไฟเลยนะครับมองว่าช่วงนี้ร่างกายดีมากๆเลยนะครับการยืนระยะดูว่าน่าจะมั่นคงกว่านะครับถึงแม้ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าชัดชัยนี่กระดูกมวยนะครับประสบการณ์มวยอาจจะดูได้เปรียบนะครับดูดีกว่านะครับชื่อเก่าก็คือเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพนะครับกระดูกมวยบารมีมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าร่างกายช่วงหลังๆนี่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นี่ฟอร์มสดมากๆ6ไฟสุดท้ายนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับฉะนั้นบทเบียดไปแล้วการยืนระยะท้ายๆนี่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นี่การยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ร่างกายดูดีกว่าแน่ๆนะครับยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ ส่วนคู่ที่4นะครับน่าจะเป็นไฮไลท์ของงานวันนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทเวทีช่อง7สีนะครับพิกัด140ปอนด์นะครับแต่ว่าตกลงชกกันในพิกัด139ปอนด์นะครับแต่เป็นการชิงแชมป์เข็มขัดนะครับ140ปอนด์เวทีช่อง7สีนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับหรือว่าจำป่าบอนส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับหรือว่าเจ้าแมทธิวลูกหนองหานะครับพิกัด139ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงตะเภาแก้วนี่นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมในค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับโดยมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับเข่าทรงแข็งแรงด้วยนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะเดินได้ยัน5ยกเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงตะเภาแก้วนะครับก็มีชนะคะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนักมวยบราซิลนะครับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นได้น้ำหนัก2ปอนด์แล้วก็ได้ใหญ่กว่าเห็นเลยนะครับล่าสุดนี้ขึ้นชั้นนะครับไปเจอกับไอ้เจ้า1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับที่จังหวัดสงขลาแต่ว่าพ่ายน็อกไปนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงตะเภาแก้วนี่แพ้น็อกยก3ให้กับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดสงขลานะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าศิวกรนะครับนักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดสตูลนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีสอนดำเกียรติสมานชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับให้การสนับสนุนทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยอยู่นะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธรวดเร็วนะครับ เชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับจุกจิกนะครับมีลูกหลักเหลี่ยมลูกกระตุกลูกกระชากทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการมวยนะครับเป็นลูกอีกลูกเก่งของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธชกยากจุกจิกนะครับคลาสสิกอาวุธสวยงามนะครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ140 ปอนด์ซูเปอร์ไลท์เวทนะครับแต่ว่าชกตกลงชกกันในพิกัด 139 ปอนด์วัดกันระหว่างนอกกับในนะครับทางด้านฝ่ายแดงตะเภาแก้วนี่เป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวเป็นมวยเดินปั้มจับตีเป็นมวย วงในล้วนๆนะครับส่วนเจ้าฝ่ายน้ำเงินศิวกรนี่เป็นมวยเพชรจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีวงนอกทำได้ดีกว่านะครับวัดเชิงกันว่าระหว่างนอกกับในใครจะชกในเกมของตัวเองได้มากกว่ากันนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เจ้าตะเภาแก้วนี่ต้องบอกว่าเคยเข้าไปชิงแชมป์135 ปอนด์เวทีช่อง7สีมาแล้ว1ครั้งนะครับกับเจ้าสิทธิศักดิ์เจ้าซิ่งนะครับแต่ว่าวันนั้นก็แพ้คะแนนให้กับสิทธิศักดิ์ไปก็อกหักในแชมป์135 ปอนด์นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาชิง140 ปอนด์อีกเส้นหนึ่งมาดูว่าทางด้านศิวกรจะเป็นผู้ให้คำตอบว่าแชมป์เส้นนี้จะ ไปอยู่ที่ฝ่ายไหนนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นดาร์บี้แมตช์แห่งภาคใต้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทางด้านตะเภาแก้วนี่จากพัทลุงส่วนฝ่ายน้ำเงินศิวกรนี่จากสตูลนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งภาคใต้เลยนะครับเจ้าศิวกรนี่ก็ดีกรีก็แชมป์ เวทีช่อง7สี1เส้นมาแล้วเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านตะเภาแก้วนี่ยังไม่มีแชมป์ที่ช่อง7สีที่ช่อง7สีเลยนะครับเคยเข้าไปชิงแชมป์135 ปอนด์ช่อง7สีแต่ก็อกหักนะครับวันนี้มีโอกาสชิง140 ปอนด์อีก1เส้นนะครับมาดูว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับต้นๆนะครับผมมองว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยดูว่าอาวุธเร็วกว่านะครับต้นๆชิงทำก่อนนะครับ น่าจะออกนำไปก่อนนะครับผมมองว่าต้นๆนี่ศิวกรออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับไปปลายท้ายๆนี่ทางด้านเจ้าตะเภาแก้วถ้าจะประกบวงในบทเบียดนี่โอกาสพลิกกลับมาแซงชนะก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางด้านตะเภาแก้วนี่เวทพิกัดก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหลังนี่ชก139 ปอนด์ตลอดเลยนะครับส่วนเจ้าฝ่ายน้ำเงินศิวกรนี่ช่วงหลังนี่ก็ชกอยู่ประมาณ137 138ดูว่าเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายแดงตะเภาแก้วดูได้เปรียบนะครับแล้วก็วันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อไปที่หลักเหลี่ยมความเป็นมวยของทางด้านศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับต้นๆมองว่าอาวุธเร็วกว่าวงนอกทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับไม่ปะทะวงในมากเพราะว่าปะทะวงในแล้วน่าจะเสียเปรียบทางด้านฝ่ายแดงตะเภาแก้วซึ่งตะเภาแก้วนี่เป็นมวยเข่าในอาชีพและดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้ไม่ปะทะวงในมาก วงนอกนี่ทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับชิงทำก่อนนะครับเตะละวนออกซ้ายออกขวานะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับไปปลายไม่ปะทะวงในมากนะครับเก็บกันอาวุธดีๆนะครับมีโต้มีเถียงตลอดนะครับสุดท้ายผมมองว่าน่าจะประคองเกมแล้วก็เอาชนะคะแนนทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับพร้อมกับคว้าแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท140 ปอนด์ไปที่ช่อง7สีมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัย สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทย7สีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่4 เมษายน 2564 นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะครับผมเชื่อว่าทำ3อย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะครับแฟนมวยทุกท่านจะปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับอย่าลืมนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ